มาครับทุกคนมาดูเบื้องหลังการเป็นลูกจ้างร้าน เจ เอ็ม หนึ่งวันเริ่มต้นด้วยการเข้าร้านตอน สิบโมงขนของทุกอย่างที่อยู่หน้าร้านเข้ามาในร้านให้หมด ร้อนแค่ไหนก็ต้องทนมาถึงปุ๊บ มาถึงก็เช็คของว่าอะไรหมดบ้างซอสนั้นหมดซอสนี้หมดพริกป่นพอไหมข้าวคั่วพอยังของเสร็จแล้วนะครับก็เตรียมของกลับไปทำต่อที่บ้านกันจ้ะทุกวันนะครับก็ต้องมาแล่ปลาแซลมอนนะครับพอแล่เสร็จก็มาทำน้ำซอสกันต่อนี่เราทำเองนะครับต่อมาทำน้ำจิ้มแจ่วจ้าต่อด้วยการทำกระเทียมเจียวนะครับอันนี้เจียวเองหอมทันใดนั้นคือฝนตกทั้งวันมีสปอนเซอร์คนไหนอยากทำห้องครัวให้เอื้อใหม่ไหมขอร้องละด้วยการทำน้ำดองซีอิ๊วปุ๊บอาบน้ำแต่งตัวเข้าร้านกันต่อเลยครับทุกคนลุยครับพร้อมแล้วและมาถึงหน้าร้านนะครับทุกคนคนเต็มร้านแล้วตอนนี้นี่เลยจะบอกว่าคนนี้คือเจ้าของร้านตัวจริงครับคุณเอฟนี่แบกงี้กันทุกวันลาฮารุโหดครับเข้าหน้าครกจ่าใครใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะรอก่อนคิวเรานั่งรอเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนใจเย็นๆลูกจ้างคนนี้ก็ตำเท่าที่ตำไหวทำให้ทุกคนเร็วที่สุดอยากกิน เจ เอ็ม ราชบุรีมากันได้เลยนะครับทุกคนเปิดสี่โมงเย็นปิดสี่ทุ่มแต่จริงๆของหมดประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มรีบมากันนะเอื้อบอกวันหมดช้าบางวันหมดเร็วเห็นใจกันนะครับทุกคนรีบมาไก่ย่างเนี่ยหมดเร็วมากขนมข้าวเหนียวหมดเร็วมากส้มตรงส้มตำเนี่ยโอ้โหอร่อยที่สุดกลับไปที่สามทุ่มนะครับอ่าเหลือไก่หนึ่งอันก็ยังไม่ได้กินนะบอกเลยกลับมากินอะไรง่ายๆเอาไก่คลุกข้าวคลุกน้ำปลาจบอันนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนมาทำแจ่วมะเขือกันต่อครับทุกคนแล้วก็หมดวันครับวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ